บทที่ 67 เสี่ยวเฉียนหวินรู้สึกเหมือนมีกองไฟเล็กๆถูกจุดขึ้นกลางอกจากนั้นมันก็ลุกโชนขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งแผงอกของเขาเริ่มร้อนเผาลมหายใจของเขาหนักหน่วงดวงตาจ้องนางเขม็ง ข้าย่อมพูดความจริง หรือข้าเสี่ยวเหนียวต้านเป็นผู้ชายไร้ยางอายถึงได้เฝ้าคิดถึงสตรีที่ดูถูกดูแคลนตนเอง หรือข้าแต่งงานแล้วก็ยังคิดถึงแต่สตรีคนอื่นอีกหรือ คำพูดนี้ไม่ต่างจากน้ำผึ้งที่ค่อยๆหยดลงในหัวใจของซิ่วเหมยทำให้ความสับสนและลบข่มปล้าที่เกาะกุมหัวใจของนางเอาไว้ค่อยๆสูญสลายไปยามนี้หัวใจของนางเต็มไปด้วยรสหวานแกมขมใจทั้งดวงสั่นไหวดวงตาจ้องเขานิ่งเหมือนไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตนเองได้ยินจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างที่นางคิดเขาไม่ได้เฝ้าคิดถึงสตรีผู้นั้นยิ่งไม่ได้รู้สึกว่านางเทียบสตรีผู้นั้นไม่ได้นางยังไม่ทันเข้าใจความหมายทั้งหมดในคำพูดของเขาเสียงแหบพร่าจนแทบสั่นละลิกกระดังขึ้นตรงข้างหูอีก แล้วเจ้าเล่าตอนนั้นเจ้าก็เกือบได้แต่งงานกับคุณชายตระกูลหงแต่พอภายหลังเขาไปแต่งงานกับคนอื่นเจ้าถึงได้มาแต่งงานกับข้าเหมือนกันไม่ใช่หรือ เสี่ยวเฉียนหวินย่อมรู้สถานการณ์ในตอนนั้นดีเพราะการมั่นหมายระหว่างซิ่วเหมยกับคุณชายตระกูลหงถูกคู่อื่นแย่งชิงไปนางถูกทิ้งขว้างท่านแม่จึงรีบฉวยโอกาสให้แม่สื่อไปสู่ขอนางมาให้เขา หากไม่ใช่เพราะความบังเอิญเช่นนี้บุตรสาวของซิวชัยเช่นนางจะแต่งเข้ามาในบ้านของเขามาเป็นภรรยาของเด็กหนุ่มยากไร้ซึ่งไม่มีอะไรสักอย่างเช่นเขาได้อย่างไร ท่าน ซิวเหมยกำลังจมอยู่กับรสชาติหวานแกมขมในหัวใจจู่ๆก็ได้ยินเสี่ยวเชียนหวินถามเช่นนี้สำน้ำเสียงของเขายังเหมือนใส่ใจกับเรื่องนี้มากแววตาของเขาร้อนเผาจนทำให้หัวใจนางสั่นละลิกจู่ๆนางก็นึกถึงคืนวันนั้นขึ้นมาวันที่เขาก้าวเข้ามาในห้องด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแล้วกระชากนางเข้าไปกอดโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง ลมหายใจของนางติดขัดใบหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเรื่อซิวเหมยเบือนหน้าหนีพลางกัดริมฝีปากเบาๆไม่รู้ว่าควรเริ่มตอบอย่างไรดี ข้า การมั่นหมายครั้งนั้นของข้า แต่เสี่ยวเฉียนหวินเห็นสีแดงเรื่อบนใบหน้าของนางกับท่าทางที่พยายามเบือนหน้าหลบแล้วกลับเข้าใจความหมายของนางผิดไปเขากัดฟันเอ่ยว่า ข้ารู้ดี ว่าตนเองเทียบกับเขาไม่ได้ เขาเคยเรียนหนังสือสามารถขับบทเพลงท่องโคลงกลอนร่วมกับเจ้าได้แต่ข้ากลับไม่เข้าใจสักนิด เจ้าแต่งกับข้าก็มีแต่ต้องช่วยข้าทำขนม ซิวเหมยได้ยินเขาพูดเช่นนี้ในใจก็อดเจ็บปวดไม่ได้ ใหญ่ท่านต้องพูดจาแดกดันข้าเช่นนี้ด้วย หากท่านรังเกียจข้าแล้วก็แค่หย่าขาดจากข้าไปแล้วก็ไปหาภรรยาใหม่ ข้ายอมต้องก้มหน้ายอมรับอย่างมากก็กลับไปบ้านเดิมให้ท่านพ่อท่านแม่จัดการให้แต่งงานใหม่อีกครั้งนั่นเป็นโชคชะตาของข้าเองไม่อาจโทษใครทั้งสิ้นแต่ท่านกลับเอาเรื่องนี้มาอุดปากข้าใหญ่ต้องทำเช่นนี้ด้วย ข้ากับเขาเคยมั่นหมายกันมาก่อน แต่หลังจากนั้นการมั่นหมายกันก็ถูกล้มเลิกข้าถึงได้มาแต่งงานกับท่าน นับตั้งแต่แต่งงานกับท่านในใจของข้าก็มีแต่ท่านเท่านั้น นึกถึงภาพตอนที่เพิ่งแต่งงานใหม่ๆเขาต้องลุกขึ้นมานวดแป้งทำขนมตั้งแต่เช้านางเองก็ลุกขึ้นมาช่วยน้ำตาของซิ่วเหมยก็ร่วงลงมา นับตั้งแต่แต่งงานกับท่านมีอะไรที่ข้าทำได้ไม่ดีพอบ้างท่านรำคาญว่าข้ามือไม้เก้งก้างไม่ยอมให้ข้าตื่นไปช่วยทำขนมข้าก็แอบเรียนกับอาซอจนกระทั่งทำเป็นแล้วไปช่วยท่านข้าเคยวางตัวเป็นบุตรสาวตระกูลบัณฑิตอย่างนั้นถือ เสี่ยวเฉียนหวินเห็นนางร้องไห้ออกมาทั้งยังปวดใจทั้งจนปัญญาในสมองของเขาเต็มไปด้วยความสับสนระหว่างเขามีเรื่องราวมากมายแต่กลับไม่รู้ว่าควรเริ่มต้นอธิบายจากตรงไหนดี ที่ข้าไม่ให้เจ้าช่วยทำขนมไม่ใช่เพราะรังเกียจเจ้าแต่เพราะกลัวเจ้าจะลำบากเจ้าไม่เหมือนกับอาซอเจ้าเรียนหนังสือมาตั้งแต่เด็กแถมไม่เคยทำงานพวกนี้ ต่อให้ข้าไม่เคยทำแล้วจะเรียนไม่ได้หรือ ข้า ซิวเหมยเบือนหน้าหนีพลางกัดริมฝีปาก นับตั้งแต่วันที่แต่งงานกับท่านข้าก็รู้ว่าต้องอยู่กับท่านไปชั่วชีวิต ไม่เคยมีความคิดเป็นอื่นอีกท่านมีอาชีพขายขนมหาบเร่ข้าก็ต้องเรียนรู้วิธีช่วยท่านนวดแป้งทำขนมท่านต้องออกไปข้างนอกแต่เช้ากลับมาตอนค่ำข้ายอมต้องตื่นแต่เช้าเป็นเพื่อนท่านและรอท่านกลับมาในตอนเย็นข้าจะปล่อยให้ท่านเหน็ดเหนื่อยอยู่คนเดียวส่วนตนเองเอาแต่นอนสบายได้หรือ สรุปแล้วท่านไม่เคยเห็นข้าเป็นคนกันเองในใจของท่านไม่เคยมีข้า ข้า เสี่ยวเฉียนหวินได้แต่เบิกตามองภรรยาที่กำลังร้องไห้เขาทั้งปวดใจทั้งไม่รู้ว่าจะปลอบอย่างไรปกตินางไม่ค่อยร้องไห้ทำให้ตอนนี้ถึงได้ร้องไห้เสียใจมากมายเช่นนี้เซียวเหมยนึกถึงเรื่องในอดีตก็จะย้อนกลับมาคิดเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็ร้องไห้ออกมาอีก ข้าแต่งงานกับไก่อยู่กับไก่แต่งงานกับหมาอยู่กับหมาแต่งงานกับท่านไม่ว่าท่านจะยากจนหรือร่ำรวยข้าก็จะอยู่กับท่านชีวิตนี้จะอยู่กับท่านเท่านั้นตอนนี้ท่านกลายเป็นคุณชายของจวนเจิ้นโกโหข้าก็ตั้งใจเรียนรู้วิธีการปกครองบ้านเรียนรู้วิธีการจัดการเรื่องใหญ่น้อยต่างๆเพียงแต่ไม่ว่าข้าทำอะไรท่านก็มองไม่เห็นอยู่ดี ทันใดนั้นเซี่ยวเหมยก็สัมผัสได้ว่ามีเรี่ยวแรงมหาศาลรัดร่างของนางเอาไว้แน่นนางยังไม่ทันได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นริมฝีปากก็ถูกปิดเอาไว้เสี่ยวเฉียนหมินกอดนางเอาไว้แนบอกแขนแข็งแกร่งกดบั้นเอวของนางให้แนบกับร่างของเขามือขวาจับหลังศีรษะของนางเอาไว้แน่นทำให้นางเบือนหน้าหลบไม่ได้เขาเถียงสู้นางไม่ได้จึงได้แต่ใช้ริมฝีปากเช็ดน้ำตาบนใบหน้าขาวสะอาดของนางและอุดริมฝีปากช่างถกเถียงของนางเอาไว้ ชั่วขณะนั้นรอบด้านกลับกลายเป็นเงียบสงัดในห้องมีเพียงเสียงลมหายใจกับเสียงอึกอักเท่านั้นไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหนในที่สุดเขาก็ก้มลงมองนางเห็นหญิงสาวเอนร่างซบกับแผงอกของเขาอย่างไร้เรี่ยวแรงปลายจมูกโด่งรันชื้นไปด้วยเหงื่อ ซิวเหมยหากข้าบอกว่านับตั้งแต่แต่งงานกับเจ้าข้าไม่เคยคิดถึงอี้ชุยเอ๋ออีก จำยังไม่เคยคิดอะไรกับสตรีผู้นั้นแม้แต่น้อยเจ้าจะเชื่อข้าหรือไม่ หากท่านพูด ข้าก็จะเชื่อนางก้มหน้าลงเอียงอายจนแทบไม่กล้ามองหน้าเขาได้แต่ใช้แขนบอบบางกอดเอวของเขาเอาไว้แล้วซ่อนใบหน้ากับแผงอกของเขากลิ่นเฉพาะตัวของบุรุษเพศอบอวลอยู่ตรงปลายจมูกกลิ่นเหงื่อจางๆนั้นไม่น่ารังเกียจซ้ำยังแฝงด้วยกลิ่นอายที่ทำให้ผู้คนเมามาในยามค่ำคืน ตอนนี้นางตั้งครรภ์ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหากสืบได้แน่ชัดว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้าย่อมเป็นเรื่องดีแต่หากมีอะไร จริงๆท่านจะทำอย่างไร แขนที่โอบรอบเอวของเขาแข็งเกร็งขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเซียวฉินหวินย่อมสัมผัสได้เขายกมือขึ้นลูบบ่าของนางเบาๆเป็นเชิงปลอบโยน ต่อให้มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้าจริงก็เก็บไว้ไม่ได้เช่นกันเซียวเหมยกลั้นหายใจรอฟังคำตอบของเขาแต่สุดท้ายกลับได้ยินเซียวเฉียนหวินตอบเช่นนี้ ฮึ นางไม่กล้าพูดอะไรได้แต่เงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างระมัดระวังเท่านั้น จริงๆข้าเองก็รู้ดีการปรากฏตัวของนางเป็นแผนการที่ถูกวางเอาไว้ล่วงหน้า เพื่อรอให้ข้าไปติดกับแต่ข้าก็ยังใจอ่อนตอนนั้นนางให้น้องชายมาเชิญข้าก็รับปากซ้ำยังไม่ระวังตัวมากพอทิ้งองครักษ์ไว้ด้านนอกพอเห็นว่าพวกนางสองพี่น้องเป็นแค่สตรีกับเด็กอ่อนแอสุดท้ายก็เลยเกิดเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ขึ้น ในเมื่อนางเจตนาไม่ดีเด็กคนนี้ย่อมเก็บเอาไว้ไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ข้ายังเคยรับปากกับเจ้าเอาไว้แล้ว เขาก้มลงจ้องนางนิ่ง ข้าเคยรับปากกับเจ้าแล้วว่าต่อให้เจ้ามีลูกไม่ได้ก็จะไม่แต่งอนุ ในเมื่อไม่แต่งอนุก็ยิ่งไม่มีทางเก็บเด็กที่มีชาติกำเนิดไม่ชัดเจนเช่นนี้ เซียวเหมยฟังแล้วหัวใจอ่อนปวกเปียกไปหมดนางคิดไม่ถึงแล้วว่าเซียวเฉียนหวินจะกล่าวคำพูดเช่นนี้ออกมาหากเรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนไหนๆไม่ว่าอย่างไรก็คงต้องเลือกเก็บเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเองเอาไว้ แต่หากนั่นเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านจริงๆข้าคงทำใจไม่ได้ อย่างน้อยก็เก็บเอาไว้ข้าจะเป็นคนเลี้ยงเอง เจ้าอย่าคิดว่าข้าแค่พูดเอาใจเจ้าเท่านั้น ไม่ว่าเด็กในท้องสตรีคนนั้นจะเป็นลูกของข้าหรือไม่ ข้าก็ไม่ต้องการ ชีวิตนี้หากเจ้ามีได้ก็มีหากมีไม่ได้แล้วก็รับลูกของพี่ใหญ่กับอาซ้อมาเลี้ยงไว้สักคน แต่ถ้าพี่ใหญ่กับอาซอก็ไม่มีลูกเหมือนกันเล่า ซิวเหมยถามเสียงเบา ก็ยังมีท่านพ่อกับท่านแม่ไม่ใช่หรือ ไม่แน่ ในท้องท่านแม่อาจเป็นน้องชายก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงต้องอาศัยเขาให้สืบเชื้อสายตระกูลเซียวต่อไปแล้ว คำพูดของเขาทำให้เซียวเหมยถึงกับพูดไม่ออก เจ้าเล่าให้ข้าฟังหน่อย ตอนนั้นเจ้าตกลงมั่นหมายกับคุณชายตระกูลหงแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมภายหลังการมั่นหมายนั้น ถึงได้ถูกยกเลิกไปเล่า จริงๆแล้วเขาสงสัยมาตลอดว่าทำไมนางถึงมาแต่งงานกับเขาได้ มีอะไรน่าเล่ากัน ก็ผู้อื่นมีสินเดิมมากกว่านะสิ พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเซียวเหมยก็อับอายนัก ก่อนหน้านี้เจ้าเคยพบเขาใช่ไหม เจ้าอยากแต่งงานกับเขา เมื่อก่อนอยากแต่ง ต่อมาต้องแต่งงานกับข้า เสียใจหรือไม่ ทำไมข้าต้องเสียใจด้วย นางเม้มริมฝีปากก่อนจะเอ่ยโต้แย้งเขาเสียงเบา ข้าเทียบเขาไม่ได้ เขาเป็นคุณชายตระกูลหง แต่ข้ากลับไม่มีอะไรสักอย่าง เซียวเฉียนหมินอยากได้ยินเซียวเหมยพูดให้ชัดเจนกว่านี้ จริงๆเปรียบเทียบกันแล้ว ท่านหน้าตาดีสู้เขาไม่ได้ แถมเขายังสามารถแต่งลำนำขับโคลงกลอน ใช่ จริงๆข้าก็รู้อยู่แล้ว ว่าเจ้าคงเสียใจ ที่ต้องมาแต่งงานกับข้า แต่ข้ากลับไม่รู้สึกเสียใจสักนิด นางเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยสายตาจริงจัง ดวงตาทั้งสองคู่ประสานเข้าด้วยกัน ทันใดนั้นใบหน้าของซิวเหมยก็เปลี่ยนเป็นแดงก่ำ แต่นางก็ยังรวบรวมความกล้ากล่าวคำพูดในใจออกมา หลังจากแต่งงานกับท่าน ข้าถึงได้รู้ว่าข้า เจ้าทำไมหรือ มือซึ่งวางทับอยู่บนเอวบอบบางของนาง ออกแรงมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ซิวเหมยถูกกดจนรู้สึกเจ็บ สองขาอ่อนแรง แต่ก็ยังฝืนทรงกายเอาไว้ พลางตอบเสียงเบา ข้าชอบคนแบบท่าน ใช่ นับตั้งแต่แต่งงานกับเขา เขาก็ก้าวเข้ามาอยู่ในหัวใจของนาง คนเช่นเขาบางครั้งจะพูดจาหยอกล้อจนนางต้องหัวเราะ บางครั้งเขาก็ใช้แขนแข็งแกร่ง กอดนางเอาไว้บนแคร่อย่างระมัดระวัง เหมือนนางเป็นสมบัติล้ำค่าที่จะแตกหักได้ง่าย บางครั้งเมื่อพูดถึงอดีต แววตาของเขาจะหม่นลง ทำให้นางปวดใจนัก ปวดใจจนอยากย้อนกลับไปในอดีต เพื่อกอดเขาเอาไว้ และทำดีต่อเขาด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่นางมี เจ้าไม่รังเกียจที่ข้าไม่รู้หนังสือหรอกหรือ ตอนนี้ท่านก็รู้หนังสือแล้วไม่ใช่หรือ นางอายจนไม่กล้าเงยหน้า ได้แต่ซุกหน้ากับอกของเขาด้วยความเอียงอาย แต่เมื่อก่อนข้าไม่รู้หนังสือ เป็นแค่พ่อค้าขายขนมเท่านั้น ข้าก็เป็นภรรยาของพ่อค้าขายขนม เจ้า เสียงของเซียวเฉียนหวินสั่นเล็กน้อย ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า คนเช่นข้าจะมีอะไรดีสักอย่าง หยาบคาย ไม่รู้จักเอาอกเอาใจ แถมเมื่อก่อนครอบครัวข้าก็ถูกผู้อื่นดูถูกดูแคลน ผู้อื่นดูแคลนท่านก็เพราะพวกเขาไม่ดีข้าไม่รู้สึกว่าท่านหยาบคายแถมจะว่าไปต่อให้ท่านหยาบคายข้าก็ชอบ นางจะพูดออกมาได้อย่างไรว่าจริงๆแล้วนางชอบมากนางชอบความหยาบคายของเขาที่ทำให้นางเกือบขาดใจตายในวันนั้นมาก ซิวเหมย เขากอดนางเอาไว้แน่นจนนางเกือบหายใจไม่ออก ครั้งนี้ข้าผิดต่อเจ้าต่อไปข้าจะไม่ทำอีกข้าจะไม่แต่งอนุไม่แต่งไปตลอดไปไม่ว่าอย่างไรก็จะมีเจ้าแค่เพียงคนเดียว พอรู้ว่าวันนี้มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นมาเห็นฮูหยินน้อยซิ่วเหมยกับคุณชายรองทำท่าจะทะเลาะกันก็ไม่ไว้ใจนักดังนั้นจึงคอยแอบฟังอยู่ด้านนอกใครจะคิดว่าคนด้านในพูดคุยกันอยู่ครู่ใหญ่นางกลับจับใจความไม่ได้สักนิดแถมตอนหลังยังมีแต่เสียงอึกอักอักจากนั้นก็เหมือนได้ยินเสียงฮูหยินน้อยซิ่วเหมยร้องไห้นางตกใจมากในใจคิดว่าจะทำอย่างไรดีฮูหยินน้อยซิ่วเหมยที่มีนิสัยอ่อนโยนไม่เหมือนฮูหยินน้อยเมิ่งหากคุณชายรองตบตีฮูหยินน้อยซิ่วเหมยจริงๆฮูหยินน้อยซิ่วเหมยที่แสนบอบบางมีต้องถูกตีตายหรอกหรือขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงคำรามต่ำของคุณชายรองดังออกมาจากในห้องแถมเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของฮูหยินรองก็เหมือนจะดังยิ่งกว่าเดิมนางขมวดคิ้วพลางพยายามเงี่ยหูฟังทันใดนั้นนางก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นก็ถอนใจด้วยความโล่งอก ในคืนนั้นหลังจากเซียวเฉียนหวินกับซิวเหมยปรับความเข้าใจกันได้พวกเขาก็ได้ลิ้มรสความหวานชื่นอย่างที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนทั้งที่แต่งงานกันมาแล้ว1 ปีกว่าหลังจากนั้นเซียวเฉียนหวินก็ทำตัวไม่ต่างจากไม้กระทุ้งกระแทกครั้งหนึ่งก็จ้องหน้าซิวเหมยพลางเอ่ยถามคำหนึ่งจริงๆคำถามที่เขาถามก็ล้วนเป็นเรื่องที่เคยพูดคุยกันมาก่อน เช่น เจ้ายังคิดถึงคุณชายตระกูลหกนั่นอีกไหม ข้าหรือเขาดีกว่ากันรู้สึกว่าข้าหยาบคายเกินไปหรือไม่ รังเกียจว่าข้ากระแทกแรงจนเจ้าเจ็บหรือเปล่า แต่เขายังบังคับให้นางกล่าววาจาน่าอายออกมาให้ได้ซิวเหมยที่น่าสงสารเป็นเด็กสาวที่เคยแต่แต่งลำนำขับโคลงกลอนคุ้นเคยกับการรักษากฎระเบียบข้อห้ามของอิสตรีไม่ว่าจะพูดจะจาอะไรก็ต้องทำอย่างระมัดระวังไปเสียหมดย่อมคิดไม่ถึงเลยว่าเสี่ยวเฉียนหวินจะบีบบังคับให้นางกล่าววาจาน่าอายเช่นนี้ตอนแรกๆนางเอาแต่กอดบ่าเขาร้องไห้เพราะไม่กล้าพูดแต่ภายหลังถูกเขาบีบบังคับจนไม่มีทางเลือกจึงจำต้องยอมพึมพำออกมา ในใจข้ารักแต่ท่านใครก็เทียบท่านไม่ได้ ต่อให้ถูกท่านกระแทกจนขาดใจข้าก็เต็มใจ ข้ารักความหยาบคายของท่าน รักมากๆเสี่ยวเฉียนหวินได้ยินเช่นนี้ก็ยิ่งรู้สึกรักสตรีร่างอ่อนปวกเปียกในอ้อมแขนมากยิ่งขึ้นใจนึกอยากจะหลอมรวมร่างของตนเองเข้ากับร่างของนางเสียด้วยซ้ำไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนกว่าเขาจะยอมเลิกลาถึงตอนนี้ซิ่วเหมยก็ได้แต่มองเขาด้วยดวงตาเลื่อนลอยและเอ่อคลอไปด้วยน้ำตาราวกับคนที่กำลังเมามาจนไม่ได้สติเสี่ยวเฉียนหวินอุ้มนางขึ้นมาทุบหลังให้เบาๆนางถึงได้สติสองสามีภรรยากอดกันแน่นจะได้ยินเสียงหัวใจของอีกฝ่ายเต้นพวกเขาย่อมมีคำพูดอีกมากมายที่อยากจะพูดคุยกัน หากเด็กในท้องนางเป็นลูกของท่านจริงๆท่านจะตัดใจไม่เอาได้จริงหรือ ไม่เอาก็คือไม่เอามีอะไรให้ตัดใจไม่ได้กันเดิมก็ไม่ควรเป็นลูกของข้าแล้วข้าจะเอาเพื่ออะไร หากเป็นเช่นนี้ไม่รู้ว่าท่านพ่อท่านแม่จะคิดอย่างไรพวกท่านคงตำหนิข้าแน่ เจ้ากังวลเรื่องนี้เองหรือข้าดูแล้วท่านแม่รักเจ้ามากกว่าข้าเสียอีกท่านกลัวเจ้าจะเสียใจย่อมไม่ตำหนิเจ้าเพราะเรื่องนี้แน่ เซียวเหมยคิดดูก็ใช่ชั่วขณะนั้นนางรู้สึกว่าหวานชื่นในหัวใจอย่างบอกไม่ถูกนางกอดสามีของตัวเองไว้พลางกล่าวเสียงอ่อน ชีวิตนี้ได้แต่งงานกับท่านเป็นภรรยาของท่านเป็นสะใภ้ของท่านแม่นับเป็นวาสนาของข้า เสี่ยวเฉียนหวินมองท่าทางเอียงอายโอนอ่อนและย้อนกลับไปคิดถึงคำพูดที่นางกล่าวกับตนเองในใจก็นึกสงสารอย่างบอกไม่ถูกแต่งงานกันมา1 ปีกว่านางต้องคอยระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาบัดนี้ได้พูดคุยเปิดอกกันก็หวานเหมือนได้ดื่มน้ำผึ้งไม่มีผิด เสี่ยวเฉียนหวินยิ่งกอดนางแน่นขึ้นสองสามีภรรยายิ่งหวานชื่นกันยิ่งกว่าตอนที่แต่งงานกันใหม่ๆเสียอีก วันรุ่งขึ้นพอเมื่อวานเซี่ยวเหมยเหนื่อยมากเสี่ยวเฉียนหวินก็เลยไม่ได้ปลุกให้นางตื่นเขาลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตาแต่งกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คิดจะออกไปพบกับเฉินเหอเอ๋อดูสิว่าจะสามารถสืบอะไรจากนางได้บ้างหรือไม่เขาไม่รู้จริงๆว่าหลังจากเมาหลับไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรื่องระหว่างชายหญิงหากมีอะไรเกิดขึ้นจริงก็ไม่น่าถึงขั้นจำอะไรไม่ได้เลยประเด็นนี้ทำให้เขาอดสงสัยไม่ได้ ใครจะรู้ว่าเพิ่งก้าวออกไปเสี่ยวเฉียนเหยาผู้เป็นพี่ชายก็มาหาพอดี ไอ้หนูที่แท้เจ้าก่อเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ล้วนเป็นพี่น้องแท้ๆไม่จำเป็นต้องอารามาบทกันให้มากความเสี่ยวเฉียนเหยาจึงเปิดฉากทันที พี่ใหญ่ จนถึงตอนนี้ข้าก็ยังงงอยู่เลย คงต้องไปสืบดูก่อน พูดถึงเรื่องนี้เสี่ยวเฉียนหมินก็ต้องขมวดคิ้วแน่นคนใจเย็นอย่างเซี่ยวเหมยยังโมโหเพราะเรื่องนี้แถมเมื่อวานมารดาที่กำลังตั้งครรภ์ก็โมโหเป็นฟืนเป็นไฟเสี่ยวเฉียนหมินเองก็รู้ว่าปัญหาที่ก่อขึ้นในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย เจ้านี่ปกติก็ดูฉลาดทำไมถึงได้ก่อเรื่องแบบนี้ขึ้นนะ เสี่ยวเฉียนเหยาตบบ่าน้องชายอย่างสนใจพลางเอ่ยถามด้วยความเห็นอกเห็นใจ เซี่ยวเหมยเป็นอย่างไรบ้างทะเลาะกับเจ้าหรือเปล่า เปล่าพอคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเสี่ยวเฉียนหวินก็สบายใจเหลือเกินโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนยิ่งทำให้เขาสะใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแถมเซี่ยวเหมยเองก็ชอบมากอีกด้วยส่วนเรื่องของเฉินเหอเอ๋อนางกลับดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจอีกแล้ว เฮ้อ นี่เป็นเพราะซิ่วเหมยนิสัยดี ปกติไม่ว่าเรื่องอะไรก็ยอมตามใจเจ้า ดูอาซ้อของเจ้าสิ หากข้ากล้าพูดกับสาวใช้คนไหนสักประโยค นางคงคว้าเก้าอี้มาฟาดหัวข้าแน่ พี่สะใภ้ของตนเองมีนิสัยอย่างไร เสี่ยวเฉียนหวินย่อมรู้ดี เขายิ้มพลางกล่าวกับพี่ชายว่า จริงๆมีอะไร อาซอก็มักจะพูดกับพี่ใหญ่เสมอ แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน พูดอะไร ลงไม้ลงมือนะสิ เสี่ยวเฉียนเหยาส่ายหน้าพลางทอดถอนใจ เจ้าทำเรื่องเลวไหลแบบนี้ ดีนะที่อาซอเจ้าไม่อยู่ ไม่อย่างนั้นนางต้องลงมือสั่งสอนเจ้าแทนซิ่วเหมยแน่ อาซอจะกลับมาวันไหนหรือ หลายวันก่อนนางให้คนส่งจดหมายมาบอกว่าจะกลับวันมะรืน ดังนั้นข้าขอเตือนเจ้า รีบจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยซะ ไม่อย่างนั้นถ้าอาซอของเจ้ากลับมาได้ยินเข้านางต้องโกรธมากแน่ๆ ถ้าโกรธเจ้าแค่คนเดียวยังพอว่า ถ้าเกิดผ่านมาด่าข้าว่าทำไมถึงมีพี่น้องแบบนี้ข้ามิต้องซวยไปด้วยหรือ เสี่ยวเฉียนเหยาไม่ได้กังวลอย่างไร้เหตุผล คนอย่างเมิ่งเฉียวเอ๋อปกป้องคนในครอบครัวอย่างที่สุด พูดตรงๆก็คือ นางเป็นคนประเภทที่ว่าน้องสามียังอายุน้อย ต้องคอยปกป้อง ท่านแม่อายุมากแล้วต้องปกป้อง ส่วนน้องสะใภ้มีนิสัยอ่อนแอ ก็ต้องปกป้องเช่นกัน หากนางรู้ว่าเสี่ยวเฉียนหวินก่อเรื่องยุ่งยากนี้ขึ้น นางต้องใช้อำนาจของพี่สะใภ้กลด่าเสี่ยวเฉียนหวินก่อน จากนั้นก็ต้องกลับเรือนมาซ้อมเขาแน่ ทำไมท่านรู้สึกว่าตนเองถูกปรักปรำอย่างนั้นหรือ ใครใช้ให้ท่านเป็นพี่น้องกันเล่า ข้ากล้าทำเรื่องแบบนี้ ไม่แน่ว่าวันไหน ท่านอาจจะทำบ้างก็ได้ ดังนั้นต้องลงมือสั่งสอนก่อนแล้วค่อยว่ากัน เสี่ยวเฉียนเหยาคิดถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็ได้แต่หวาดผวา เสี่ยวเฉียนหวินขมวดคิ้วขุ่นคิด พี่ใหญ่พูดถูก ตอนนี้เรื่องนี้รู้ไปถึงหูท่านพ่อท่านแม่แล้ว เมื่อวานท่านแม่ก็โมโหมาก หากอาซอรู้ต้องอาละวาดแน่ ไป ข้าจะไปเป็นเพื่อนเจ้า เดี๋ยวเจ้าไม่ต้องออกหน้า ข้าจะเป็นคนไปข่มขู่นางเอง คนอย่างเสี่ยวเฉียนเหยาไม่เห็นสตรีผู้นั้นอยู่ในสายตาอยู่แล้ว ยิ่งไม่รู้สึกว่าตนเองเป็นพี่ เขาจึงไม่สนใจว่าจะหลบเลี่ยงเพื่อป้องกันคำคอรหาสักนิด ตอนนี้สมองของเขาคิดเพียงแต่ว่าทำไมสตรีผู้นั้นถึงได้ก่อปัญหาแบบนี้ให้น้องชายของเขา แต่สองพี่น้องยังไม่ทันได้ก้าวพ้นประตูบ้าน ก็ถูกพ่อบ้านใหญ่มาขวางเอาไว้เสียก่อน ฮูหยิน เชิญคุณชายทั้งสองไปพบขอรับ พ่อบ้านใหญ่ยิ้มอย่างนอบน้อม แต่น้ำเสียงบอกชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้ปฏิเสธอย่างเด็ดขาด
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ